เออโชว์กันหยังของ
<laughs>
โชว์อย่างคนขี่อยู่เรื่อง
ครับปู่
แม่ละคนขี่คือบารมีบ่เกิดมันเปิดราคากว่า
อืม
เนาะ
ครับ
นี่มปู่ตาปู่คือปะขาด่วนอย่าเฝ้าเฝ้าอะไร
ขอเลขเด็ดงวดวันที่1 กันยายนพ.ศ.
นี่มปู่ตาปู่คือปะขาปู่ผู้ปู่ปู่จะคือจะทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้อง
2566 ครับช่วงพีเน็ตสาธิตท่องจันทร์ขึ้นไปคารวะปู่อยู่หอปู่ชีปะขาว
สักการะกราบไหว้เทพและเทวาทุกพระองค์
ปู่ชีปะขาวฟันธงให้
แล้วก็กราบไหว้ สักการะบูชากันแล้วแต่หัวเขาน่ะ
19 ตัวเดียวเน้นๆ
บ่ได้งานน้ำผู้ใดหรอกเรื่อง
มื้อนี้ พี่สาธิตมา
ครับปู่
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดผู้ใดบ่อยากสั่งก็จะสั่งคือตัวมันงานน้ำคนนะกระโดดกระเดือ
แห่ผ้าป่าหรือว่าร้องเพลงอ้อนปู่ ปู่ตายังจะย้ำ
เนาะ
ครับ
ตัวเก่าตัวเดิมบ่กติดตามไปพร้อมกับแอดยิ้มเราด้วยครับ
การกินการท่านใครเกิดจากคิดจากใจ ทำไปแล้วก็ทำไปเลยบ่ต้องมาท่วงบุญคุณการทำบุญเฮ็ดแล้วก็แล้วไปกันตัวมันจะถือได้บุญได้กุศลมันบ่เรื่อง
ครับ
เฮ็ดแล้วมาหวนกลับเป้าหน้าเป้าหลังดูน่ะมันบ่ได้บุญมันจะได้บาปเข้าใจนั่ง พากันเฮ็ดพากันสร้างเอา ครับคือเงินทองที่พ่อให้ถือว่าเป็นบุญบารมีเก่าและบารมีใหม่มาสะสมทางบุญผู้ละคนอีพอผู้ละคนกับเว้ามากเด้ออีพอว่าค่ะมาคู่ว่าเนาะ ว่าเงินบ่บอกคือขูดผู้ใดว่าบ่บอกคือขูดร่องถือรถแต่ดื้อรู้ได้เอาเด้อเอาไม่พอเหมือนเด้อเด้อ
<laughs>
มันบ่บอกคือขูดเงินคือเลขนั่นนะคือเลขคือเบอร์นั่นเด้อ
ครับปู่
อันนี้สมัยใหม่ภูมิปัญญาเขาเรียกว่าปัญญาเข้าใจไหมเขาใช้ปัญญา ก็คือเบิกบุญได้ ว่าไม่ว่าคือไปขุดเอาน้ำพ่นปวดได้หรือเงินน่ะ มันบ่มันในหนังสมัยเก่าได้แม่งบ่ขันเริ่ม
ครับปู่
เพื่อประทานโชคลาภครับคือเงินทองก็ได้ก็คือระได้มาฮึกมาขังก็ได้ คำว่าบ่คือขุดหรือบ่คือขุดเราพิสูจน์อะไรได้บ้าง บ่คือขุดก็คืออีหยัง คือบ่คือขุดอีหรือคือขาพ่อตีแม่น่ะนะ ป่นเอาเงินพ่อเงินแม่มาสั่งบุญน่ะมันบ่มีสั่งดื้อจังซั่น
ครับปู่
มันบ่มีผู้ใดป่นมาสั่งดื้อ เนาะ
ครับ
อันนี้คือแม่ครูท่าน เขาน้อมหมกน้อมใจเขาทำบุญจริงๆนะลูกนะ พ่อกับบ่ได้ไปกี่คนเอาปืนไปคู่ได้ละลูกอันนี้เขาง่วงกบเงินเขามาทำบุญคือว่าบาทละมือพุ่นเด้อ
ครับปู่
คนใดคือเป้าให้คนได้ร่วมบุญนั่นน่ะนั่นละบารมีสูงได้อเรื่อง
ครับ
ให้คนเชื่อถือได้นั่นน่ะ ร่องจึงแปลว่าปากงับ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 ถึงไม่คนมาท่านนั่งบ่ได้เรื่อง
บ่แล้วครับปู่
มาเปิดกันข้างเด้อ อันนี้ทำดีบารมีเกิดก็คือองค์ปู่ตาและปู่ชีพระครับประทานโชคลาภ ให้แม่ครูเป็นถือเป็นท้ายให้ เป็นบุญบารมีเก่าแม่ครูน้ำโปรดทำความเข้าใจ พวกที่ว่าเข้าใจพวกใช้บุญว่าแท้จริงกับฟังเอา พวกเขาทำบุญที่เขาบ่ว่าหรอกเข้าใจงั้น
ครับปู่
เขาบอกกินแง้งแข้งใจใครจะทำอะไรก็ทำไป ฉางเท่าไรเฮียงได้ได้เยี่ยม
ครับ
ผู้ใดอยากฉางกับพากันไปฉางแล้วลูกเด้อวัดว่าอารามร้ายหมองดูดิ หมองทำบุญชุดโค้มหมองว่ามืออันจะกินกับมือ ว่ามือหักเงินค่าน้ำมูกน้ำมันไปหาหมอหาหมอกับมือ มองว่ามือเงินเสียค่าไฟวัดกับมือ พากันไปทางเอา ทางได้คือเอา เขาบ่ตื้อดอก เงินเอามาแต่ไหนเขาบ่ตื้อแต่ว่ามันมือหน่อย
<chuckles>
<laughs> แม่บ่เยี่ยม
แม่นอยู่ครับ
มือก็สิไปทางอีกได้เยี่ยมเงินก็ได้
ครับปู่ ครับ
ไปกูไปไก่บ่รู้เลยว่าไปสิเอามาแต่ไหนเนาะ
ครับ
เขาเฮ็ดด้วยใจนั่นน่ะ เฮาก็ได้ไปกินแหนงแข้งไก่เขาไหมล่ะลูกเฮาอยากทำบุญเฮาก็ทำไปเฮาบ่อยากคือ กับมือตาอยากเมาเมาเบิ่งก็ได้นะลูกนะ อย่าไปอึช้าตาร้อนเข้าใจงั้น ขั้นเฮาอยากบำเพ็ญเพียรภาวนาอีหลีนั่น ฝึกให้มันได้ก็ฝึกคือฝึกไก่พ่อก็ยังเว้าทุกมือทุกเว้นอยู่นั่นเด้อ การกินแหนงแข้งไก่การอึช้าหรือขยะนั่นน่ะมันบ่ได้ไป ฟุตไปเกิดใช้กระเทือมันจองจำรู้กันกันน่ะมันดูสถานที่เก่านั่นน่ะตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกรู้ห่าง ก็คือเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่นั่นแหละ ฟังความเบาคนน่ะกูคือบรรลุว่าซั่น ฟังคำเบากูคือปฏิบัติกูจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน คือเบิกบานของได้รู้แต่ความคือกาบเขาเหรอ มาเปิดการขันหรือ พิจารณาจิตเจ้าของน่ะ ฝึกจิตเจ้าของน่ะถ้าก่อนจังมาเว้าเข้าใจนั่งจังรุดปากออกมา ขั้นรุดปากออกมาแล้วมันเอาเครื่องบ่ได้ คำเว้าบ่ดับบ่ดีน่ะมันเข้าเจ้าของเข้าใจนั่ง ผู้ปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ดีไป แต่สำหรับผู้ละคนผู้ละคนเริ่ม
ครับปู่
ปฏิบัติรู้แต่ว่าจิตกูมันบ่ไปน้ำ จิตบ่น้อมน้ำ จิตกูอกุศลจิตอาฆาตมันคือบวชไปขึ้นหยังล่ะขั้นมันป่านนั่นล่ะแม่นบ่ได้เริ่ม
ครับปู่
ฟังเบากับบวชคือพอคือข้ามไปผู้ละคนฟังเบากับบวชพระบวชเนื่องไป ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนกันงกขึ้นเงาหัว ผู้บ่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันก็ห้องก็ห้องมันก็บ่ได้รู้เด้วัดว่าอารามมันมือเก่ามือกองเด้ออันใดก็ได้เมื่อบ่ได้ลืม
ครับปู่
ของบ่รับบ่ดีเพิ่นก็บ่ให้เข้าไปดูเด้ เข้าไปดูเฮ็ดแนวบ่รับบ่ดีในวัดในว่าเขาก็ได้หนีเด้อ มันบ่แม่นของคอยเด้อน่ะของอาถรรพ์เด้อ จะให้อบายอธิบายบ่แม่นอบายเด้อ จะให้อธิบายกี่ครั้ง ยังไม่จำเนาะ
ครับปู่
ขนาดพ่อกำลังจะช่าง จะช่างแดนนรกแดนสวรรค์ยังมาเบิ่งอยู่บ่ลูก เลือกทางเดินเราคือลูก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใครทำอะไรคนนั้นต้องได้รับ บ่รับขาดนี่ คุณรักคุณคนบ่รับขาดนี่จ้ะ เน่เด้อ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 ไปเร็วมันจะหวนกลับมาคุณดื้อ ไปรับเอาดู นรกอเวจีคุณรัก เพราะว่าคิดบ่ได้ดื้อเกิดเป็นมนุษย์ทุกแค้นจะได้คือว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ งั้นคิดบ่ได้ดูหนังเหมือนเรื่อง
ครับปู่
งั้นมีจิตอกุศลกับคนที่เขากำลังจะสร้าง คนเขาคือสร้างบุญ ยังมาขวางเขาถือว่าเป็นม่าน เป็นม่านเผาผลาญตัวเองร้อนรุ่มในมกในใจ ทำให้กิจการงานไม่เจริญก้าวหน้า ทำให้ มันใหม่มันผ่านตัวเอง นั่นแหละคือม่านพวกม่าน มันคือเอาอันใดมันเนนอน อันใดก็กูเห็นเขาเฮ็ดหนึ่งไม่ยินดีปรีดากับเขา เห็นคนทำดีไม่ได้ จิตใจอกุศลจิตใจอาฆาตมาตร้าย เขาเอิ่นว่าหยัง เขาบ่ได้เอิ่นว่า คนบุญเดิม
ครับปู่
เขาเอิ่นคนบาปเด้อนั่นน่ะ
ครับ
เขาเอิ่นม่านเด้อนั่นน่ะ คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้โบกบานได้จังได ในเมื่อเขาข่างดูนั่นน่ะ จิตเราก็ยัง บ่มือถึงมือทำแล้วเฮาคือเอาอีหยังไปเว้าไปขอนคนได้แม่นบ่ลืม
ครับปู่
คนเฮากับพึ่งนึกพิจารณาตัวเองได้เหมือนกัน เสียวเจ้าหู้เจ้าของคำบ่เก่งแต่เจ้าของคำบ่ โลกนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะโลกนี้นะมีคนหลายล้านพันชีวิต ที่มาร่วมกัน ในเมื่อเขาคิดดีทำดีบารมีเขาเกิดก็ให้เขาทำไป ถ้าเรามีบุญบารมีเราก็ช่างไป อย่ามาขัดแย้งกับพ่ออย่ามาขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อพ่อทำแล้วถ้าคิดว่าพ่อทำไม่ดีก็หนีออกไปห่างๆก็แล้วกันนะลืมเนาะ
ครับปู่
พ่อไม่ใช่นักเลงพ่อไม่ได้มาหาเรื่องใคร พ่อพาลูกร้านให้ปฏิบัติให้มันถูกทาง ให้คือให้ข้างมันผิดมองไหนเรื่อง
บ่ผิดครับปู่
ให้กินให้ข้างมันผิดมองไหนเรื่อง
บ่ผิดครับปู่
พ่อบอกเลขบอกเบอร์บ่คือแล้วมันผิดมองไหนล่ะเรื่อง
<chuckles>
ใครบ่คือกับมึงไผด่าดิล่ะ
ครับปู่
ว่ามึงไผไปจงเฮี้ยนเจ้าของไปจำดิล่ะ แต่เจ้าของเฮ็ดเองได้
ครับ
บุญบารมีเจ้าของถึงมันจังเบิกได้นี่แหละคำว่าเบิกบุญก็คือการ ขอโชคขอราบกันคือกว่าบ้านเมืองเขาก็ไปวัดไปว่าเขาก็ไปกราบกันคือก็จะได้โชคได้ราบให้ผู้ขามือโชคมือราบมือโชคมือหมานเด้อพอเด้อให้รถกันดื้อรางวัลคือหนึ่งรางวัลที่สองก็ยังว่าอยู่นั่นดื้อ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้แอดยิ้มเรารวยพร้อมกับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับปู่
ชาวบ้านหรือว่า FC
มือผู้ว่าแนวอื่นหรือเปล่า
ครับไทยบ้านนาอุดมนะครับพร้อมกับญาติๆของนางสบายคำ
ผู้ขาปฏิบัติแจ้งเดี๋ยวผู้ขาบ่เล่นการพนันขอให้ผู้ขาร่ำรวยมันร่ำรวยงากรู้เรื่อง
นางสบายคำอาทิตั้ง หรือว่าน้องเขียว
ครับปู่
ปฏิบัติก็ดื้อไม่ใช่ไม่ดื้อ
เพิ่นได้เสียชีวิตมื้อนี้ก็เป็นงานถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายก็ว่าได้
คำว่าปฏิบัติ เราก็ต้องเรียกเยอะ
เป็นงานส่งดวงวิญญาณ
ใช้บุญ เราก็ต้องใช้เงินแม่นบ่ลืม
ครับของน้องเขียว ครับให้เพิ่นได้ไปสู่
ครับ
คำว่าใช้เงินมันก็ตายจื้อล่ะ
เมืองสวรรค์ให้ไปเป็นนางฟ้าอยู่เมืองสวรรค์
ใช้ไฟฟื้อมือก็บอกไปวัดก็ได้
พร้อม กับญาติๆไทยบ้านนา
บ่มีแล้วครับปู่
มันก็ต้องใช้เงินแต่ขอโชคกันตัว
อุดม ทุกผู้ทุกคน ครับมาส่งดวงวิญญาณ
สิไปทำงานรับจ้างมือละร้อยมันคือได้บ่ละเท่าๆนั่นน่ะ
ของน้องเขียวหรือว่านางสบายคำ
บ่ได้แล้วครับปู่
ให้เพิ่นไปสู่ภพที่ดีไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ครับ
มันจะขั้นตัว มันก็ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันตัว ด้วยความเชื่อและศรัทธา อธิบายแล้วอธิบายอีกเบิ่ง ขมวงปัญญาบ่เกิดเนาะทุ่มเบาก็ได้โอ้ยถ้าของอย่างคือเนาะ มันคือแถวความมืออารมณ์ นางอุดมคากลางร่วมสะสมข้างคือดีเห็นบ่นี่เขาคือมือหูมือตาคน เขาว่ามันคนงูด้วยเขาคนบุญด้วยเขามาคือบุญ เรียกรับการศึกษามาทุกคนรู้ด้วย เป็นเจ้าเป็นนายร้ายขึ้นนายเอกใช่กับแม่ นายอมยิ้มกับแม่กลุ่มเป็นนายคือ
<chuckles>
เป็นนางคุณหมอกับมือเด้อเป็นนางพยาบาลกับมือเด้อลูกคือลูกหาพ่อจะไปว่าให้เขาแล้วลูกเด้อ เขาอาจจะด้วยรวมฝากก็ผู้ว่าให้กับมือหลายรู้เด้อลูกผู้บาดมือสูงกับมือจะไปว่าเนี่ยว่าเมืองเนาะ
ครับปู่
นางทันวรัยบุตรดาร่วมบุญมาทั้งติวทั้งตักให้จะเรื่องจะเรื่องเด้อเด้อทำมาค่ะขึ้นผู้ได้เลยคือเดินสั่งก็ได้นะร่วมบุญไปกับแม่คู่ ทุ่มเขาว่า คือดีกับเรื่องของเขาก็ ตามกรรมตามเรื่องเนาะเรื่องหนักหน่อยเนาะ อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยนางชื่อจือยาชาวนาวังนางสมหวัง แล้วก็นางอีหยังชายบือกับมือบอก มือชายบือพอเนาะ
นางท้ายบึงกุศลค่ะปู่
บือคือบือ
นางท้ายบึงกุศลจ้ะปู่
มันว่าบึงกับมันเรื่องมันกระเอืออ่างมันก็คืออ่านว่าบึงแล้วมันก็ง้องูแต่ตัวบึง
ลูกเป้าปู่
นาง ท้ายบือ
<laughs>
กับมือจะง้อกับบือ
นางท้ายบือกุศล
นั่นกับกูกับกูชนหัวจักก็ดอก
จ้ะปู่
อ่านออกรู้ใจเขาก็คือ
ได้เข้ากับชื่อ <laughs>
นางกึดนายนิรันดร์นางพึกสมัยทองบ่อเนาะแล้วก็โนโชนิพาวัน นางฉันอีหยังฉันนะคือตามคนเขียนเด้อลูก
ตามคนเนี้ย
นางฝ่าไม้นางอธิรวัตรโนโชนิพารัตน์โนโชพระนารีเอารวมบุญมาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยเนาะลูกเนาะนี่แหละพ่อกะอาศัยร่างหูจักบอกอาศัยคำปากคำเว้าของแม่ครู่ จังได้เว้ากับลูกกับหลานจะพากันกินเลี้ยงแข้งใจเข้าใจงาม ข้าจะได้ไปคือฐานผู้ใดได้ บุญบารมีพ่อห่วงมันก็คือว่าได้หรอกเด้อคือไปคือฐานยิ้มก็คือว่าไปทั่วคือเนาะ แต่ว่าลูกแกจะขอกันกัดลิ้นจะของลูกนั่นเลย บ้าปืนครับบ้าปืนครับข้าจะเคลียร์น้ำไร ให้ว่าเคลียร์เอง <laughs> วันนี้ครับ <laughs> วันนี้ครับดูหันโอ้มันคือว่าคือ เบ้านั้นเป็น อันนี้ คือผ่านมาทางช่องยืมเนาะ
ครับปู่
ร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงน้ำคือรวมบุญมาอ้าวขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเนาะลูกเนาะ คนห้ามก็คือมากมันก็สบาย
ครับปู่
ท่านบอกขัดแย้งกันบ้านเมืองมันก็จะเรื่องเด้อ
ครับ
เฮ็ดอีหยังทางวัดว่าอารามมันก็สำเร็จเด้อ หัว เดียวมันคือครูร้ายหัวได้เกินแม่ว่าอะไรยืม
ครับปู่
ต้องใช้ความสามัคคีกันตัวเฮ็ดหยังมันจะสิสำเร็จว่าไม่เอาแต่หูกับของโจงโปงจางปังดู ให้ถอนเรือ
<laughs>
บ่ขั้นลงเรื่อง
ครับปู่
มันก็ขึ้น
<laughs> ได้ขึ้น
เมื่อบ่ลงแล้วมันก็ขึ้นเก้าเก๊กเก้าเก๊ก
ก็เกียรติปู่
มันก็เป็นจังซั่นตัวอารมณ์เสียมันเป็นเก้าเก๊กก็คือ
อารมณ์เสียสิบ่สูนก่อนติปู่
บ่มันเป็นเก้าเก๊กก็พอถ้าอารมณ์เสีย อันนี้ นาง พัชริน อีอะไรบ้างปานกระวงนะอายุทยามาเงาคักเงาเนี่ยกระโดด
ครับ
ร่วมบุญมาเนาะ
ครับปู่
พร้อมกับ นางพจนาโอ้พจนีเรื่อง
ก็จะ <laughs>
ก็คือก็ว่าให้จะยืมแล้วกลับมาน้ำคัก
ครับปู่
บุญกรรมน้ำคักให้มารักคนมือเจ้าของผมได้บอกนี่มันว่านะ
โอ้ปู่ร้องได้เลยตอนนี้ปู่
กัดปากกัดแขวผมได้ร้องบุญกรรมน้ำคักผู้มันร้องมันคือคักอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
นางพจนีบุญมาเนาะ
ครับ
ให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยอุ้ยสอนคนสอนคือจะเอิ่ม
<laughs>
สอนคนคืออย่างเอิ่ม
ครับปู่
อันนี้ คุณปิ่นชัยเนตรพร้อมกับณฤตาชัยพักดีร่วมบุญค่ะคุ้มข้างบุญมาผ่านมาทางมาคู่ให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะรวมเพื่อรวมข้างไปลูกพวกละหาและซื้อไป อันนี้